เป็นคอกาแฟแล้วปวดปวดฟันนะครับ มันเสียวๆฟันอ่าสังเกตนะครับ
อ่า
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
โอเคเลยนะครับ
สมมติว่านี่คือเป็น
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Dr.O Go Guide รายการสุขภาพสบายๆสไตล์ Dr.O เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา เจอกันในส่วนของความรู้ดีๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของปัญหาถ้าใครกดไลค์กดใครชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อติดตามในส่วนของ Dr.O Guide ได้ทั้งในส่วนของ Facebook โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแล้วก็ YouTube โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะครับทุกคนวันนี้รู้สึก รู้สึกว่าเวลาเนี่ยกินกาแฟตอนเช้าเนี่ยเป็นคอกาแฟแล้วปวดปวดฟันนะครับ มันเสียวๆฟันนิดนึงนะครับ ก็ต้องดูว่าในส่วนของฟันเราจะมีปัญหาสุขภาพฟันหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอกับหมอฟันโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะครับ เพื่อที่จะดูขอดูถามนิดนึงว่าในการปวดเสียวฟันเนี่ยมันรักษาได้ไหมมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปดูว่าในส่วนของบริการของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าในส่วนของทันตกรรมมีแบบไหนบ้างนะครับ มีนวัตกรรมใหม่อะไรไหมที่จะมานำเสนอนะครับทุกคนก็ตามกันมาเลยนะครับ ตามมาได้เลยมาเร็วๆทุกคนไปด้วยกันเร็วๆเดินตามเดินตามสวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์วันนี้ Dr.O Go Guide ขอมาเยี่ยมชมในส่วนของแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า
ครับได้เลยครับยินดีต้อนรับเดี๋ยวเชิญข้างในดีกว่าครับครับ
นะครับ ข้างใน ข้างในก่อนนะครับอาจารย์ขอแนะนำนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ห้องตรวจ
อันนี้แผนกทันตกรรมของเรานะครับ
ครับผม
อันนี้ห้องตรวจห้องแรกนะครับมีตอนนี้คือเปิดอยู่สองห้อง
มีสองห้องห้องตรวจ
ส่วน
ห้องตรงนี้ห้องอะไรครับอาจารย์
ส่วนตัวนี้นะครับอันนี้คือห้องเอ็กซเรย์
ห้องเอ็กซเรย์
ห้องนี้จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสองห้องแต่ละ
ครับ
ผนังก็จะมีตัวฉาบกันรังสีคนทำฟันหรือผู้ป่วยข้างนอกเวลา
อ่า
เวลาเดินผ่านไปผ่านมาเราทำงานได้โดยปลอดภัย
ครับ
พวกนี้ฮะอย่างเงี้ยมีป้ายเตือนทั้งหมดอันนี้ก็ฉาบตะกั่วกันรังสี เดี๋ยวขอขอ
ครับผม
ให้มาดูข้างในแป๊บหนึ่งครับ
แต่ผมเคยครับผมเคยมาทำห้องนี้ด้วยผมจำได้
ครับผมแต่เครื่องฉายรังสีเครื่องเอ็กซเรย์ฟันของเรามีอยู่สองเครื่องใหญ่ๆหลักๆนะครับ
เครื่องครับผม
อย่างตัวนี้นะครับครั้งนั้นครั้งที่แล้วที่อาจารย์มาทำกับผม
เครื่องนี้เลย ใช่ครับตัวนี้
ก็คือตัวนี้มาเอ็กซเรย์ฟันส่วนมากจะเจาะดูแต่ละซี่ว่าซี่นี้ผุไม่ผุมีฟันคุดไหมรวมทั้งดูพวกโรคเหงือกการทำลายของกระดูกแต่ละซี่
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวตัวนี้เอ็กซเรย์ฟิล์มใหญ่
เครื่องใหญ่เลยทีนี้
ฟิล์มใหญ่คือเป็นดูทั้งหน้าเลย
ดูข้างหน้า
ประมาณนี้ครับ
นี่ก็เราขึ้นไป
อ่ะมันจะลงมาได้ใส่ที่หู
ลงมาได้ก็ใส่ที่หูโอ้แต่ไม่ไม่เจ็บหูใช่ไหมอาจารย์
ไม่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 หนีบครับ
หูใส่ที่หูว่าลงมาจึงลงมาใส่ที่หู
ตัวนี้เป็นตัวเอ็กซเรย์ดูพวกเอ่อการเรียงตัวของของฟัน
คือละเอียดกว่า
ละเอียดกว่าดูข้อต่อขากรรไกรแล้วก็ทำ
ครับผม
ซี ที ได้ด้วยนะสำหรับเคสที่จะมาปักรากฟันเทียมมาเรามาดูห้องตรวจดีกว่า
โอเคไปห้องต่อไปดีกว่านะครับเป็นห้องอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับผม
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ของเราห้อง
อันนี้อีกห้องหนึ่งก็คือห้องที่สองนะครับ ลักษณะเอาเชิญอาจารย์เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เราจะข้ามมามา ห้องนี้ก็เป็นห้องตรวจ
ห้องห้องตรวจห้องหนึ่งเหมือนกับห้องแรกนะครับ
ครับผม
แล้วก็ภายในห้องก็จะมี unit ทำฟัน
มีทำฟันนะครับ
มีตัว
มีทำฟัน
มีมีตัวฉายเอ็กซเรย์ตัวนี้นะครับมันจะลิงก์กับตัวเครื่องเมื่อกี้ที่เรา ที่เรา
เราไปดูมา
ไปดูมาเมื่อกี้
ใช่ครับ
เวลาเราไปใช้รังสีปุ๊บก็เขาก็จะส่ง
เข้าไปเลย ส่งเข้ามาตรงนี้
ภาพมาในนี้
ครับ
หมอก็จะอ่านฟิล์มพร้อมกับคนไข้เห็นเห็นรอยโรคของตัวเองเลย เราก็จะวางแผนรักษากันตรงนี้เลยว่าคนไข้อยากจะต้องเจออะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่หรือมี
ครับ
option ให้เขา แบบให้เขาเลือกว่าเคสของเขาจะต้อง เปลี่ยนแปลงอะไรได้ยังไงนั่นก็คือดูตามฟิล์มแล้วก็ดูในปากพร้อมกันเลย
ครับ ก็คือแบบสามารถยิงมาหน้างานได้เลยแล้วก็สามารถตัดสินใจในการรักษาลูกกับคนไข้ได้เลยนะครับตรงนี้ถือว่า
ได้ได้ใช่ครับใช่ครับ
ดีมากเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์ครับในส่วนของช่วงนี้ก็โอ้โหเจ้าโอไมครอนเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบว่ามีเคสค่อนข้างเยอะมากนะครับในส่วนของแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าเราเนี่ยมีในส่วนของมาตรการป้องกันการติดเชื้อในส่วนของช่วงนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับผม โอเคเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับช่วงนี้คือ ทางแผนกทันตกรรมเหมือนแบบเจอแจ็คพอตเลยคืออ้าปากมาก็คือเป็นช่องทางในการแพร่เชื้อได้เลยทางทางของเราก็เลย มีเป็นเหมือน new normal สำหรับการทำฟันซึ่งจะแตกต่างจากเมื่อก่อนค่อนข้างมากเลยอย่างแรกเลยนะครับเอ่ออย่างชุดชุดที่ที่หมอใช้ตอนนี้ก็เป็นชุดโดยเฉพาะกันน้ำใช้แล้วก็ทิ้ง
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้เอามาใช้ซ้ำ
ครับ
คนไข้ที่เข้ามาเวลาเข้ามาทำฟันปุ๊บปกติจะบ้วนน้ำธรรมดา
ครับ
นี่นะครับก็จะมีก่อนทำฟันก็จะมีการบ้วนน้ำยาฆ่าเชื้อ
ครับ
อย่างแรกคือลดการ กระจายลดเอ่อลดลดปริมาณเชื้อ
ครับ
แล้วก็ยับยั้งไม่ให้เชื้อมันฟุ้งออกมามากนัก
มันยอดมาก
นะครับ แล้วก็ตัว พื้นผิวอุปกรณ์เตียงนอนเตียงทำฟันตัวที่ใช้จับต่างๆเราก็มีการใช้น้ำยาน้ำยาโดยเฉพาะนะครับในการในการทำความสะอาด
ทำความสะอาดครับ
ทั้งก่อนและหลัง
ก่อนและหลังการใช้งาน
ใช่ครับ
ครับให้มั่นใจได้ว่ามีความสะอาดแน่นอน
ส่วน ครับผมแล้วก็ของของใช้ต่างๆก็อันนั้นคือโดย
ครับ
standard ทั่วไปแล้วเรามีการฆ่าเชื้อ ตามตามอันนั้นคือทำแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับครับ
แล้วก็ตัวเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากมันเป็น การแพร่กระจายจากฝุ่นจากการละอองละอองฝอยต่างๆซึ่งมันเกิดจากการทำงาน
ใช่ครับ ครับ
ก็จะต้องเรามีเครื่องในการดูดแรงเลยอะดูดดูดเพิ่มเพิ่มกำลังในการดูดปกติก็มีเครื่องดูด suction ในช่องปากอยู่แล้ว
อ่า มีแบบมีเวลามีเสียงนะดูดมาครับใช่
ใช่ แต่มันไม่พอมันมันมีส่วนที่มันกระจายออกมาข้างนอกเราก็ใช้ตัวดูดโดยเฉพาะ
มันไม่พอ ครับโอ้โหเครื่องแบบว่างวงช้างไม่ใช่เป็นคล้าย
ครับผม อันนี้คือเครื่องในเครื่องดูดเอ่อเขาชื่อเต็มมันคือ Extra Oral Suction Extra คือดูดข้างนอกเอาจ่อใกล้ๆปากใกล้ๆตอนที่เราทำงานเนี่ยครับพอเปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะมีแรงดูดขึ้นมา
ครับ ดูเข้าไป
ประมาณนี้ครับ แรงดูดก็จะดูดเข้าไปอย่างเงี้ย
กดไปนี้นะครับ
พอใช้นี่คือขณะทำงานของเราอาจจะยุ่งยากหน่อยคนไข้อาจจะได้ยินเสียง
ครับ มันดังของขั้นนิดนึงครับแต่ปลอดภัย
เสียงดังแต่ว่ามันก็จะปลอดภัยปลอดภัยกว่า
ครับผม
มันยอดมาก
อย่างเงี้ยครับ ครับ
แล้วในส่วนของทันตกรรมของเราเนี่ยมีในส่วนของอ่า การบริการในรูปแบบไหนบ้างครับเผื่อทุกคนสนใจอยากจะมาใช้บริการนะครับ
โอ้ครับ เอ่องานทางทันตกรรมของจุฬาเก้าของเรานะครับก็จะมีงานครอบคลุมของงานทันตกรรมทุกด้านเลย
ครับ
อ่าอย่างเช่นงานทันตกรรมทั่วไปพวกขูดหินปูนอุดฟันถอนฟันผ่าฟันคุดพวกนี้ครับ
ฟัน ครับ
แล้วก็งานพวกเฉพาะทางอย่างเช่นพวกงาน ทันตกรรมการจัดฟัน
จัดฟัน
การรักษารากฟัน
รักษารากฟัน
แล้วก็ เอ่อรากฟันเทียม
รากฟันเทียมเลยครับ
แล้วก็แล้วก็งานพวกฟันปลอมฟันปลอมก็ยัง ฟันปลอมติดแน่นฟันปลอมชั่วคราวถอดเข้าถอดออกสะพานฟันวีเนียร์โอ้หลากหลายเลยครับ
โอเคครับผมอาจารย์แล้วในส่วนของอ่าผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่มีให้บริการในส่วนของอ่าแผนกทันตกรรมของเรามีมีตัวไหนที่อาจารย์พอจะแนะนำให้ไหมครับ
อ๋อวันนี้ครับวันนี้ผมเตรียมเครื่องมือมาพอดีได้เครื่องมือมาใหม่เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมา
อ่าล่าสุดเลยมาใหม่เลยครับ
ล่าสุดเลยล่าสุดเลยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำความสะอาดสุขภาพช่องปากปกติเวลาเรา เราคนไข้มาขูดหินปูนนะครับ
ครับ
เราก็จะขูดหินปูนเคลียร์คราบหินปูนคราบแบคทีเรียคราบพาร์คต่างๆ
ใช่ครับอ่า ถูกครับ
แต่คราวนี้มันจะมีตัวบาง บางสี บางคราบต่างๆมันเอาออกไม่ได้ อาจจะต้องใช้เครื่องมือที่ที่ผมจะนำเสนอเนี่ยครับ
เหมือนคราบฝังลึก
คราบฝังลึกพวกคราบกาแฟคราบชาหรือคราบบุหรี่มันมันขัดยากจริงบางคนเขาไม่อยาก
จำเป็นจะต้อง ครับ
ไม่อยากฟอกสีฟันเพราะกลัวเสียฟันหรือค่าใช้จ่ายหรือไม่ไม่ชอบงานทางนั้นเราก็มีตัวเลือกให้
อืม ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มาลองดูด้วยกันนะครับ
อ่าได้ครับผมอยากสนใจเหมือนกันครับว่า
ครับอาจารย์ Dr.O ครับนี่คือเครื่องใหม่ของผมนะครับ
ครับผม ครับ
เครื่องตัวนี้คือตัว ที่ใช้ในการขจัดคราบฝังลึกลักษณะการทำงานของมันก็คือเป็นตัวสารสารเคมีที่อยู่ใน ในในกระป๋องเนี่ยครับ
ครับ
มันจะมาผสมกับน้ำกับลมแล้วอัดเข้าไปในตัวฟัน
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดเหมือนเหมือนใช้แรงกระแทกเข้าไปผิวฟันแต่คนไข้จะไม่รู้สึกเจ็บเพราะเราไม่ได้
ทะลุทะลวง
ไม่ได้พ่นแรงแล้วไม่ได้เซาะเข้าไปข้างในมาก
ครับ โอเคครับอาจารย์
มันยอดมาก
ตัวตัวเนื้อเนื้อ สารเคมีที่เห็นก็คือ ก็คือพวกโซเดียมไบคาร์บอเนต ตัวที่ที่เป็นผงขัด โดยเฉพาะในยาสีฟันที่เราใช้ทุกวันนั่นแหละครับเพียงแต่เขาสกัดออกมาให้มันอยู่ใน
ครับ
ในใน อนุภาคโดยเฉพาะของมัน
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้นะครับเครื่องเครื่องมันเวลาเราใช้งานแล้วก็พอเราทำความสะอาดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเริ่มเป่าเป่าตัวผงเนี่ยทำความสะอาดที่ผิวฟัน ไม่เจ็บนะครับคนไข้ก็จะรู้สึกว่ามีลมมีอะไรมากระแทกที่ผิวฟัน
อ่ามีตรงนี้นะ อืมครับอาจารย์
อย่างเงี้ยครับ เสียงก็จะ หน้าตามันประมาณนี้ อย่างเงี้ยครับ ที่เห็นก็คือเป็น เป็นน้ำเป็นลมแล้วก็มีตัว ผงขัดฟันเข้ามาทำความสะอาดที่ผิวฟัน
ครับ
ให้เห็นภาพให้ชัดนะครับ เดี๋ยวลองสาธิตกับผิวโค้กอาจารย์ลองถือเนี่ย
ครับผม
โอเค
ได้ครับได้ครับ อ่าสังเกตนะครับ
อ่า
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคเลยนะครับครับ
สมมติว่านี่คือเป็นสเตนตัวตัวติดที่ผิวฟันก็จะหายไปด้วย
ครับ อ่าครับมันจะเหมือนสามารถทำความสะอาดนะครับในส่วนของสีหรือว่าการที่มีคราบที่ฝังลึกนะครับแล้วก็สามารถทำให้ในส่วนของสีหรือว่าคราบฝังลึกเนี่ยสะอาดขึ้นได้นะครับโดยใช้ในส่วนของโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับแล้วก็ผสมกับตัวที่เรามีน้ำแล้วก็ใช้ในส่วนของ
ครับผม
ลมเป่าเข้ามานะครับไม่เจ็บด้วยนะครับอันนี้
ไม่เจ็บคนไข้พอหลังจากทำเสร็จแล้วคนไข้อย่างแรกเลยจะรู้สึกว่าฟันมันลื่นขึ้น มันลื่นเพราะว่ามันโดนขัดตัวผิวที่สักๆออกไปอย่างที่สองถ้าใครเป็นคราบเหลืองพอยิ้มออกมาเฉดฟันมัน มันจะไม่ได้ขาวเหมือนเหมือนฟอกสีฟันแต่ว่ามันจะใสขึ้น
ครับ
เผยให้เห็นเนื้อฟันที่ที่จริงๆเลย
อืม
อะไรเงี้ยครับ
โอเคครับถือว่าจะเป็น เครื่องมือใหม่ที่ดีเหมือนกันในเครื่องมือหนึ่งนะครับ
ครับผมครับ
แผนกทันตกรรมของเรานะถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจนะครับก็สามารถมาทดลองใช้ได้นะครับหลังจากที่เราแบบทำความสะอาดฟันแล้วนะครับก็สีฟันจะได้สดใสขึ้นนะครับ
ไม่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บด้วยเป็นมีออร่าในฟันของเราเองนะครับ
<laughs> ครับ
วันนั้นเราจะมีปัญหาสุขภาพฟันนะครับก็ ให้มั่นใจแล้วก็สามารถมารับบริการในส่วนของแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าได้และเปิดทุกวันนะครับอาจารย์
ครับผมครับผม
โอเคครับช่องทางการติดต่อแล้วครับอาจารย์เราสามารถติดต่อในช่องทางไหนบ้างครับผม
อ่าสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็ตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ ไลน์ add ไลน์มานะครับแล้วก็ตาม เฟซบุ๊ก มี message ถามถามติดต่อมาได้เลยว่า เปิดวันไหนมีหมอท่านไหนเข้ามีงานให้บริการช่วงนี้อะไรยังไง
ครับ
รวมทั้งสอบถามเรื่องราคาได้เลยครับ
โอเคครับผมก็มีช่องทางหลายๆช่องทางในการติดต่อที่แผนกทันตกรรมนะครับก็สามารถติดต่อได้มาตามช่องทางดังกล่าวได้เลยนะครับอาจารย์โอเค
ครับผมครับ
มันยอดมาก
สุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าชอบในส่วนของคลิปของ Dr.O Go Guide นะครับอาจารย์ก็ฝากฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ในส่วนของทั้ง Facebook โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแล้วก็ YouTube โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะครับเราจะได้ติดตามในส่วนของอ่าความรู้ดีๆนะครับสนุกๆนะครับมาทุกๆสัปดาห์นะครับก็จะหมุนเวียนกันมาครับอาจารย์
ครับผมครับ
สุดท้ายเราก็จะต้องพูดสโลแกนก่อนจะจบนะครับอาจารย์ว่า
ครับ
ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถติดตามในส่วนของ Dr.O Go Guide ไกด์ไลน์สุขภาพสบายๆสไตล์
Dr.O
โอเคครับอาจารย์ครับก็แค่นี้นะครับอาจารย์ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
หวังว่าโอกาสหน้าคงมาเจอกันอีกนะครับ
ครับผมครับครับ
เอาละสวัสดีผู้ชมกันครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย